เดี๋ยวถือกระเป๋าแม่มาหน่อย
ไปโรงเรียน
เดี๋ยว ถือกระเป๋ามาให้หน่อย กดให้จึ๊กนึง
น่ะนายเบียวอ่ะ
ตอน ตอนเช้านะคะ ครูก็ทำหน้าที่นะคะรับส่งนักเรียนนะคะ สองพี่น้องและสองนามสกุลไปโรงเรียนนะคะ
วันนี้ที่เท่าไหร่แล้วดาดา
อืม
วันนี้ที่เท่าไหร่
เจ้ารู้ไหมว่าค่อยจำวันไม่ได้
ก็เมื่อวานหอวยไงวันที่สิบหก วันนี้วันที่
สิบเจ็ด
วันอังคารใช่ไหมแล้วเสื้อชมพูอยู่ไหน
ค่อย ค่อยนึกอยู่นานว่าวันนี้วันอะไรค่อยจะใส่สีอะไรค่อยก็เลยเอาเสื้อนี้มาใส่
ย่าแม่ดาจำวันไม่ได้ก็ไม่รู้จะใส่เสื้อสีอะไรดูสิ
<laughs>
จำวันไม่ได้
จำวันไม่ได้นึกอยู่นานว่าค่อยวันอะไรเนาะค่อยจะใส่เสื้อ
ก็เลยไม่รู้จะใส่เสื้อสีอะไร
เออ
โอ้ยดาดา
เหรอ โอ้ค่อยก็ตามหาอยู่นะย่าค่อยจะ เออค่อยจะไปเจอข้างหน้าคุณละ จะไปใส่ดอกไม้โอ้ยกล้วยนะ กล้วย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  เฮ้อ สีแดงบ่สีแดงบ่ เออค่อยสิไปเจอสีแดงละสะ มะม่วง ย่าต้องห่อไว้นะเดี๋ยวมีคนมาแอบขโมยนะนี่ มะม่วงลุงนี่
เอาเอาใส่ปุ๋ยเรานี่จะใส่หรอ
ยัง เจอเชื่อปุ๋ยโตนี้เพราะว่าน้ำไม่ถึง น้ำไม่ถึงมันก็เลยไม่โต สปริงเกอร์มันอยู่ไกล นั่นแถมมันยังหลุดด้วย ไม่น่าล่ะ แหวกแหวกแหวกเข้าไปก่อนนะ สปริงเกอร์มันหลุดเพราะว่า เสามันเตี้ยเกินไป ต้องทำเสาสูงสูง มันถึงจะไม่หลุด ริมริมนี่ขอบขอบนี่น้ำไม่ถึงนะมันถึงมันถึงเตี้ยเตี้ย วันนี้ เอฟ ซี ว่าแปลกไหม วันนี้แปลกไหมไม่เห็นแมงผึ้งสักตัว หรือว่าลมมันแรง มันกลัวพายุลมบ่ นี่ ดงดอกไม้เงียบสนิท ไม่มีเสียงแมลงผึ้งเลย มันหายไปไหน ดูดอกไม้บนดินแล้วก็ดูดอกไม้บนฟ้าด้วยนะคะ เอฟ ซี เห็นไหม บนฟ้านะคะ ต้นสูงๆก็ยังมีดอกไม้สวยๆนะคะ ถ้าลุงเห็นคงจะ ดีใจมากเลยเนาะ ปลูกแป๊บเดียวนะคะ ปีนี้ปีแรกนะคะ ที่ออกดอก บานแล้วนะคะ เอฟ ซี ดอกต้นโมบานก็หอมเนาะ ดอกเล็กๆ บางๆ แต่ยอดของมันสวยน่าเก็บไปผัดมากเลยเนาะ นี่มันจะออกเป็นพวงๆแบบนี้แหละค่ะ ป๊าดดูยอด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  เก็บไปผัด เหมือนยอดผักหวานเลยเนาะ นี่ เริ่มบานแล้วนะคะ ถ้ามันบานเต็มต้นนี้ก็คงจะสวยมาก แล้วก็หอมมาก หอมจนอยากจะหลับพุ่นละ ผักหวานของเราก็เหมือนกันเนาะ ถ้าถ้าถ้าเราปลูกเป็นริมรั้วเนาะเราก็ตัดแบบนี้นะ เอฟ ซี เบ้ยเก็บนะนี่ เวลาไปเก็บผักหวานไม่ได้จะกำบึ๊บกำบึ๊บเลยนะนี่ ถ้ามันเป็นแบบนี้นะ กำบึ๊บกำบึ๊บอุ้ย สนุกนะ เก็บผักหวาน เดี๋ยวแม่ดามีโอกาสไปก่อนเด้อ จะพา เอฟ ซี ไปปีนต้นผักหวาน อืม ดอกกุหลาบ สีชมพู ป๊าดดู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  เต็มต้นเลยดอกของมัน แต่ว่ายอดกระทกลกนี่ก็โอ้ยพุ่นน่ะ เอาไปลวก เอาไปนึ่งแม่ดาชอบกิน กุหลาบสีแดงในวันวาเลนไทน์นะคะ แต่ก็ไม่แดงสุดนะ แดงอย่าออกชมพู พุ่นน่ะอยู่สูงมากเลย ขอมอบให้ เอฟ ซี ทุกท่าน ทั่วโลกเลยนะคะ ทุกคนเลยนะ โอ้ย สวยสวยสวย เดี๋ยวจะไปเปิดน้ำ ใส่วันเมื่อคืนนี้ถึงนี่แล้วเนาะ วันนี้น่าจะมาถึงนี่ ก็รอบๆไปนี่แหละ อุ้ยเจอแล้วนี่ไง เจอแล้วเจอแล้ว ทำไมมัน ขอมอบกุหลาบ ในวันวาเลนไทน์นะคะ เอฟ ซี กุหลาบแดงแต่ไม่แดงนะ แดงออกหวานหวาน โอ้ยนี่ เฟื่องเขาเรียกว่าดอกอะไรนะ ดอกอะไร โอ้ทางนู้นเขาดูอะไร นี่ เรามาดูพวงคามงามตาค่ะ เหลืองอลามงามตาแท้ๆ พุ่นพุ่นพุ่นดอกอะไรนะ ดอกจิกดอกห้างค่ะ ดอกอันนี้แหละที่เพิ่งเอาเก็บไปทำน้ำหวานน่ะ ที่ผึ้งป่านะเก็บไปทำน้ำหวานก็คือดอกจิกดอกห้างนี่แหละ มันจะกลิ่นหอมนะ คนนี้ไง เขาดูอันนี้ ว้าวดูสิเอฟซี อันที่ อันที่เราปลูกออกดอก สองพร้อมกันเนาะแต่อันที่ซื้อต้นมาปลูกยังไม่มีดอกเลยนะนี่ อันที่ซื้อต้นเข้ามานะ อันที่ซื้อต้นเข้ามายังไม่ออกดอกเลยนะนี่ ดูลำต้นของเขาก็น่าจะใหญ่กว่าของเรานะ แต่ของเรานี่ออกดอกทุกต้นเลย ใส่ผงนัวลงไปนิดนึง เหยาะน้ำปลาร้าลงปากปลาร้านัวลงไปสักหน่อย แกะปลากระป๋อง และที่ขาดไม่ได้ก็คือเกลือเกลือเกลือ เกลือก็ไม่ต้องเยอะ แล้วก็ใส่น้ำปลาร้าต่อนลงไปด้วย นะใส่ ใส่ต่อนมันลงไปเดี๋ยวเขาก็จะว่าอุ้ย มีปลา มีปลาอะไรนะ มีปลาล้าหนึ่งตัว ว่า
ก็เคยเอาไว้แล้วมันย่ำฮอดย่ำพูดแล้วมันพ่อเหมด แล้วแต่ว่าเฮาเอามาแล้วเฮาก็กินโหมันตลอดนะเออนะ
อืม
ถ้าเฮาหดน้ำนั้นหลายๆแห้งพอ น้ำเยอะๆนะมันแห้งนะ
อันนี้เราก็ต้องเด็ดอันนี้ออกนะเอฟซี
มันก็แล้วว่าก็ไปซื้อตลาดเอาดีกว่า
เราก็เด็ดออก เด็ดออก เพราะมันจะไม่สุก เราต้องผ่า ฟักทองอ่อนนี่มันอร่อยนะ แต่ว่าเรากินเปลืองนะนี่ฟักทองอ่อนสี่ลูกนะ สี่หน่วย แล้วก็มีบวบหนึ่งลูก ใส่ลงไป
ปล่อยแล้วบอกว่ายังไงปล่อยสั่งมายัง ไม่สั่งสั่งพริกมาพริก พริกพริกพริก เออ เออเอาเงินที่เสือจ่ายเด้อ ค่อยค่อยค่อยจะสั่งเด้อเพราะมันเพราะว่ามันอยู่
นี่ค่ะ ใส่ลงไป แล้วก็ใส่อันนี้ลงไป ให้สุกก่อนนะ ค่อยใส่ปลากระป๋อง เผ็ดมากๆเลยนะ เอฟ ซี พริกอันนี้จะบอกว่ามันไม่เผ็ดนะ เผ็ดจริงๆ ใส่หอมลงไป ใส่แมงลักหอมๆ แค่นี้ก็ได้แล้ว แกงปลากระป๋อง